สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วจ้าใน Coffee Shop ของ KJ นะคะ มาวันนี้ค่ะ พวกเราจะไปตกแต่งกันต่อเลยดีกว่าเนาะชั้น2เรายังตกแต่งไม่เสร็จเลยจ้า แต่ก่อนอื่นเลย ต้องมารับออเดอร์ VIP ก่อนค่ะ มี2ท่านนะคะ รอสักครู่ค่ะ แป๊บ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  ชงกาแฟครับผม มา ใส่ลงไปจ้าทุกคนค่ะ ลากลงไปเลยนะคะ คนนี้ไม่รับเค้กนะ นั่งโซนด้านนอกนะจ๊ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชาย ขอบคุณนะคะ ถัดไปค่ะ ออเดอร์คนที่2จ้า ใส่ลงไป ใส่ลงไปครับผม น้ำค้างคาราเมลนี้ต้องอร่อยจริงๆใช่ปะ ทุกคนชอบใส่กันมากเลยนะคะทุกคน มาแล้วค่ะคุณผู้ชาย ขอบคุณที่มาอุดหนุนค่ะ อุ๊ย VIP เข้าอีกแล้ว สารสกัดจากทองคำ สปัตเตอร์สายลุง ยิงเอสเพรสโซ่ น้ำค้างคาราเมล ช็อกโกแลตสีขาวนะคะ ได้แล้วค่ะคุณผู้ชาย อุ๊ย เข้าอีกแล้ว อุ๊ย VIP มาเยอะมากๆเลยวันนี้นะคะทุกคน ปั๊บ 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 เรียบร้อยค่ะ รับเป็นเค้กแอปเปิลอีก1ชิ้นนะคะ เอ้า VIP เรานั่งตรงไหน น่าจะชั้น2นะจ๊ะ วิ่งขึ้นมาค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชาย นี่คุณไมเลอร์นี่นาคนเนี้ย เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ตามออเดอร์นะจ๊ะ มาค่ะทุกคนเราจะมาเอา โซฟาเพิ่ม อู้ อู้ บ้าไปแล้ว โอ้โห โต๊ะค่ะ ริง อุ๊ย ฝั่งนี้อย่าบอกนะว่าเก้าอี้ทีละตัว <gasps> โอ้ my god มันแพงนะคะ มันแพงนะคะ โอ้โห โต๊ะแพงเวอร์ โอ้โห อีกหลายจุดเลยค่ะทุกคน งั้นเราเอาเก้าอี้สุดจุดนี้ก่อนแล้วกัน โอเค 20M จัดไปค่ะ อุ๊ย 25M ไม่พอ ฝั่งนี้อีก 30M โอ้ my god ชั้น2แบบว่าตกแต่งแพงมาก แพงมากๆเลยค่ะ เราต้องลงไป หาเงินเพิ่มแล้วค่ะทุกคน VIP ไม่เข้าหรอ เติมครับผม เติมด้วยเบเกอรี่ไปด้วยค่ะ โอเค ไหนไปดูซิ ได้อะไรเพิ่มขึ้นมาอีก อีก 2M ได้ค่ะ ได้ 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 อุ๊ย เงินไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะ อ่ะ รับออเดอร์ช่วยแล้วกันค่ะ จะได้รีบปั่นเงินกันนะคะ มาค่ะ ผู้ชายเขารับเป็น นมข้าวโอ๊ต แล้วก็สารสกัดจากวานิลานะคะ ได้เจ้าค่ะ แล้วก็เป็นเค้กด้วย เค้กแอปเปิล1อัน ไหนนะ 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 ตอนนี้นะคะทุกคนลูกค้า KJ อะ ขึ้นมาแต่ชั้น2 เพราะว่าวิวมันสวยค่ะ ดูดิ ดูดิ โต๊ะนี้อะ เก้าอี้เนี้ย โซฟาเนี้ยค่ะ นั่งได้3ท่านเลยนะคะ อุ๊ย โอเค เรียบร้อย มาแล้ว เก้าอี้ โอ้โห ยังเหลืออีกตัว 30M กับ 30M 60M โอ้ my god เราจะทำเสร็จปะเนี่ย เอา KJ ลืมให้เค้กเขา ดูค่ะทุกคนค่ะ เห็นไหม แล้วเขาก็เอาเค้กมาวางตรงนี้ น่ารักเนาะ 60M โอ้ my god ทำยังไงวะเนี่ย โอ้ เมื่อกี้ KJ มี 100M 112M ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคน หมดเกลี้ยงภายในพริบตา แม่เจ้า แล้วก็ ท็อปปิ้งเราค่ะทุกคน มันก็ไม่สามารถที่จะบวกเพิ่มได้แล้ว นอกจาก KJ จะไปเกิดใหม่1ครั้ง มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปนี่เห็นปะ มันก็จะเป็นที่ดีขึ้น แต่เราจะไม่ไปเกิดใหม่นะคะ เราจะเล่นแค่ชีวิตเดียวนะคะ ท็อปปิ้งเราก็เต็มแล้ว เนี่ย เห็นปะ มันจะมีบอกว่าเกิดใหม่1ครั้ง เกิดใหม่2ครั้ง เห็นปะ 3ครั้งก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่เราจะไม่ไปเกิดใหม่ค่ะ เราจะเล่นในชีวิตเดียวแล้วก็จะ จบ ในซีรีส์นี้นะคะ แค่ 60M เอง จิบจิบ 60M นี้อาจจะมี อย่าบอกนะว่ามันเหมือนกับฝั่งเนี้ย โต๊ะสำหรับ2ท่าน เก้าอี้สตูสำหรับ1คน โอ้โห อีกยาวนานค่ะ มาดูว่าเราจะเก็บ 60M ได้หรือเปล่า VIP ไม่เข้าเลยค่ะ มาทำช่วยพนักงานก่อนนะคะ เติมค่ะ 2M โอ้โห เติมที 2M ค่ะ วันนี้เขาใส่เป็นวิปครีมนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อมเฮเซลนัทนะคะ แล้วก็นมข้าวโอ๊ตนะจ๊ะ แล้วก็เอาเค้กแอปเปิลอีก1ชิ้นนะคะ เค้กขายดีจริงๆค่ะ อุ้ย ขายดีชนิดเดียวเลยค่ะ เก็บโต๊ะค่ะ ด้านนอกไม่มีคนไหนมานั่งแล้วนะ เขาขึ้นชั้น2กันหมดแล้ว เห็นปะ เลิศจัง สองมันก็วิวสวยนะ สวยจริง พนักงาน KJ ก็แบบว่าทำแล้วก็วิ่งขึ้นด้านบน ทำวิ่งขึ้นด้านบนค่ะ เลยไม่มีใครอยู่เคาน์เตอร์เลย มันน่าจะให้เราเพิ่มเนาะ ทุกคนว่าไหมคะ เห็นปะมันมีแค่นี้เลย ไม่มีคนอื่นแล้ว VIP เราไม่เข้าแล้วอ่ะ ถ้าได้ VIP อ่ะ มันจะได้เงินเยอะเร็วค่ะ โอ้โห EP นี้เงียบมาก VIP ไม่เข้าลูกค้าก็น้อย ปกติลูกค้าจะเต็มร้านนะคะทุกคน ทำไมหรือ เขาไปกินร้านอื่นแล้วหรอ ดิฉันอุตส่าห์แบบว่าเปิดชั้น2เพื่อเอาใจทุกท่านเลยนะคะเนี้ย 30M Oh my god 10M แพงเนาะ อ้ายมาแล้วสักที ฉันรอเธออยู่ เธอรู้ไหม ฉันรอเธอนานมากๆเลย มาแล้วค่ะ VIP ของอีฉัน ไปไปครับ เค้ก1ชิ้นนะคะ เมื่อกี้เห็น VIP ขึ้นไปแวบๆชั้น2ใช่ไหม เอาติด นี่ไงเขาอยู่นี่ มาแล้วค่ะ รับประทานให้อร่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวอีฉันลงไปรับออเดอร์เพิ่มก่อน ยังไม่มาหรอ รับไปก่อน รับช่วย พนักงานล่ะค่ะ เพราะว่าร้านนี้ยังไงมันก็เป็นร้านของเราอะนะ เราก็ต้องตั้งใจให้มันดีที่สุด นมจ้า ตอนนี้ลูกค้าขึ้นชั้นบนอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย มาแล้วค่ะคุณผู้ชาย ขอบคุณค่ะที่มาอุดหนุนนะคะ ปิ้ง เก็บโต๊ะค่ะ ท็อปปิ้งใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวเรารอเติมท็อปปิ้งเลยละกัน VIP มาแล้วค่ะ เอากดไม่โดน นี่ กระโดดขึ้นไปกดเลยแล้วกัน ใส่ท็อปปิ้งค่ะ ฝุ่นเพชรค่ะ สารสกัดจากทองคำค่ะ สปาเตอร์สายลุงค่ะ Golden Spring ค่ะ แล้วก็น้ำค้างคาราเมลนะคะ ได้ค่ะ รับเป็นเค้ก1ชิ้นนะคะ เค้กแอปเปิลค่ะ เอา แล้วลูกค้า KJ หายไปไหนอะ น่าจะชั้น2แล้วแหละ ตอนนี้เราไม่ต้องสุ่มแล้วใช่ปะ ขึ้นชั้น2อย่างเดียวมาแล้วค่ะ คุณผู้ชายสุดหล่อ ไปค่ะ ลงไปอีกจ้า อุ๊ย มาอีกแล้วเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนกันนะคะ ถ้าเจอ VIP เยอะๆนะคะ ทุกคน เรามีหวังแน่นอนที่เราจะหาเงินให้มันได้ 60M นะคะ เพิ่มความเจ้มจ้นลงไป แล้วก็เพิ่มความหวานนะคะ แล้วก็เพิ่มความมันๆนะคะ ได้ค่ะ รับเป็นเค้กแอปเปิลอีก1ชิ้นนะคะ ได้แล้วค่ะคุณผู้ชาย ขอบคุณค่ะ ไอ้ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แป๊บเดียว VIP เข้า รับค่ะ รับกาแฟค่ะ ลูกค้า ลูกค้าคนนี้เพิ่มความเจ้มจ้นลงไป แล้วก็เพิ่มความหวานหวานค่ะ แล้วก็เพิ่มความหวานลงไปอีก เพิ่มความหวานลงไปอีกค่ะ โอ้โห เอ้า ผู้ชายอยู่ข้างนอก มาแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ ออเดอร์ตามที่สั่งนะจ๊ะ VIP ไม่เก้าแล้วหรอ รับออเดอร์ค่ะ คุณผู้ชาย จัดไปค่ะ ปั่นต่อ ชงต่อ แล้วก็เติมต่อ มาค่ะ Golden Spring นะคะ น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่นะคะ ความหวานเพิ่มเข้าไป แล้วก็ความเย็นของน้ำแข็งนะคะ รับเป็นเย็นนะคะ ได้จ้า ลูกค้าเราเห็นแวบๆเดินขึ้นไปชั้น2 GG ด้วย มาแล้วค่ะคุณผู้ชาย เรียบร้อยนะคะ อุ๊ย เอ๊ะ เอ๊ะ โต๊ะ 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 ตรงนี้แล้วกัน สำหรับ2ท่าน อุ๊ย เรียบร้อยแล้วว่า อย่าบอกนะว่าเหลืออีกจุดเดียวอ่ะทุกคน อย่าบอกนะ เหลือจุดเดียวตรงนี้ 30M เฮ้ย อาจจะเป็นไปได้นะ เพราะว่าจุดมันไม่มีเพิ่มแล้วอะ หรือเปล่า หรือจะมีโซฟาอีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ ต้องรอค่ะ เราต้องหมดตัวที่ 30 ล้านตัวนั้นก่อน ถ้าไม่มีก็ถือว่าร้านเราอาจจะเสร็จสมบูรณ์ก็ได้นะใน EP นี้ รับออเดอร์ค่ะคุณผู้ชาย ใส่ท็อปปิ้งค่ะ นมข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็สารสกัดจากวานิลานะจ๊ะได้ค่ะ แล้วเป็นเค้ก อุ๊ย เห็นไหม เขากินแต่เค้กนี้กันจริงๆนะ เค้กแอปเปิลมาแล้วครับผม ว้าว VIP เข้าแล้ว ขอบคุณนะคะ สักครู่นะคะ อดใจรอนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวอีฉันทำให้นะคะ ไม่นานเกินรอค่ะ ใส่เป็นสารสกัดจากทองคำแล้วก็ Golden Spring นะคะ แล้วก็ยิงความเข้มด้วยเอสเปรสโซ่นะคะ ความหวานเติมไปด้วยน้ำค้างคาราเมล แล้วก็ความมันน้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็รับเป็นเค้กแอปเปิลชิ้นหนึ่งนะคะ ได้แล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณผู้ชาย ถัดไปค่ะ VIP ท่านถัดไปค่ะ โอ๊ย เมื่อกี้ KJ ทำกาแฟไปแล้วนี่นะ โอเค มาค่ะ สารสกัดจากทองคำเปลวนะคะ ทองคำเปลวว่าสันวะ Golden Spring ค่ะ <laughs> ยิงเอสเปรสโซ่สดค่ะ แล้วก็น้ำค้างคาราเมลจ้ะ ความมันด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ หวานๆมันๆนะคะ กลมกล่อมค่ะ รับเป็นเค้ก1ชิ้นนะคะ เค้กแอปเปิลนะคะ ไปค่ะ เห็นแวบๆขึ้นชั้น2ปะเนี่ย IGG ด้วย มาแล้วค่ะคุณผู้ชาย ปั๊บปั๊บ เรียบร้อยนะคะ ออเดอร์ได้ตามที่สั่งนะคะ หวังว่าคุณจะกลับมารีวิวให้อีฉัน 10 เต็ม 10 นะคะ ดาวนะคะ ไปค่ะ รับออเดอร์ลูกค้าถัดไปค่ะทุกคน เขารับเป็นสารสกัดทองคำนะคะ Golden Spring นะคะ แล้วก็สปัตเตอร์สายรุ้งนะจ๊ะ แล้วก็เครื่องเทศพริกไทยค่ะ แล้วก็รับเป็นชิ้นเค้ก1ชิ้นนะจ๊ะ ได้ครับผม ลูกค้าน่าจะอยู่ชั้น2อุ้ย ถ้าเราไปเหยียบปุ่มสีเหลืองที่มันเป็นเติมเงินนะมันจะเด้งขึ้นนะคะทุกคน ใกล้แล้วว่าได้ 15M แล้วค่ะ แล้วอีก 15M เท่านั้นครับทุกคนครับ ลงมาต่อค่ะ จึ๊กจึ๊กโอ้โห ทิปได้บอกเมื่อกี้เป็น M เลยอะรับออเดอร์ลูกค้าค่ะ ใส่ค่ะทุกคนค่ะ Golden Spring นะคะ ยิงเอสเปรสโซ่ด้วยความเข้มข้น แล้วก็น้ำค้างคาราเมลหวานๆกลมกล่อมนะคะ ความมันด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ จัดไปค่ะ โอ้ ลูกค้า KJ อยู่ไหนอยู่นี่ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ ว้าว VIP เข้าอีกแล้ว เติมค่ะ 2M ค่ะ รอมาเติมนี้ด้วยเลยเนี่ย โอเค เติมค่ะ มาครับผม ใส่ฝุ่นเพชรค่ะ สปัตเตอร์สายรุ้งค่ะ ยิงเอสเปรสโซ่ค่ะ แล้วก็น้ำค้างคาราเมลค่ะ น้ำมะพร้าวค่ะ รับเป็นเค้กแอปเปิล1ชิ้นนะคะ มาค่ะ อยู่ในโน่ชั้น2ค่ะ ยังเร็วๆเนี่ยแลนกันแลนมาได้เนาะยางสาโอ้ยประทันใจอีสันเลย ไปค่ะ ลงไปค่ะ ถัดมาต่อค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ VIP ค่ะ รบกวนไปนั่งรอสวยๆนะคะ เดี๋ยวอีฉันเอาไปเสิร์ฟค่ะ เอ้า ทำไมลากไม่เข้า เรียบร้อยกับออเดอร์เราวิ่งค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชาย รับประทานให้อร่อยนะคะ เอาเคลียร์โต๊ะ ลงไปจ้า เรียบร้อยค่ะ โอ้โห สายพานนี้ทำไมเยอะจัง สายพานมาซ่าน ลูกค้าแถวนี้กับโบบาทุกคน <laughs> มาค่ะ สบัตเตอร์สายลุงค่ะ น้ำค้างคาราเมลนะจ๊ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ชั้น2วิ่งขึ้นไปเลยค่ะ ลูกค้าอยู่เยอะมากเลยชั้นนี้ มาแล้วค่ะ ปลิงปลิง เรียบร้อย อีกแค่ 5M เท่านั้นค่ะ เราจะไปปลดล็อกเก้าอี้ ขอบคุณค่ะ สำหรับทิปนะคะ อันเยอะๆ มา ทำกาแฟครับผม เลื่อนขึ้นมาเลย โอเค น้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็ creamer นะคะ อุ๊ย ไม่เจอ creamer นานมากเลยอะ ไม่มีใครสั่งเลยอะ ลูกค้าอยู่ไหน อยู่นี่ ได้แล้วค่ะ คุณผู้ชาย <gasps> 30M เรามาแล้ว ไหนวิ่งไปดูสิ ปลดล็อก ปลดล็อก ปลิง ซื้อเก้าอี้สูงสำหรับ1คนแล้ว เอ๊ะ ไม่มีแล้วอะ จุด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  ไม่มีแล้วหรอ หรือว่าส่วนนี้เขาให้เป็นบริเวณทางเดินเหรอคะเนี่ย ทุกคนค่ะ มันไม่มีจุดที่ให้เราซื้อร้านแล้วนะ ดูช่วย KJ หน่อย น่าจะไม่มีแล้วนะ โซนนี้ก็โซนหนังสือ แล้วก็ตกแต่งด้วยต้นไม้ ต้นไม้แขวนด้วย ห้อยตรงแต่งตรงแต่งลงมาเนี่ยค่ะทุกคน แล้วก็มี กระถางต้นไม้สูงระดับคน แล้วก็กระถางต้นไม้เล็กๆ วางที่มุมเตียง มุมเตียงคืออะไร มุมโต๊ะค่ะ โต๊ะบาร์ค่ะ แล้วก็วางตรงนี้ด้วยตรงกลางเลย อุ๊ย เคเจว่าเราตกแต่งร้านเกือบจะหมดแล้วนะนี่ เดี๋ยวขอรับออเดอร์ VIP แป๊บนึงนะคะ เอ้า ลากไม่เข้าครับผม มาค่ะ เค้ก1ชิ้นนะคะ น่าจะอยู่ชั้น2แล้วแหละ มาแล้วค่ะ อุ๊ย วิวข้างหลังนี้ก็ได้วิวทะเลเด้อ ว้าว มิน่าล่ะ เขาได้ทำให้มันเป็นโต๊ะบาร์ไง จะได้นั่งแบบว่าเยอะๆคนค่ะ แล้วก็มองออกไปข้างนอกได้วิว ถ้าถามว่าสัดส่วนในการสร้างร้านคาเฟ่เนี้ย กาแฟร้านเนี้ย ถือว่าโอเคนะ KJ ก็ชอบในบรรยากาศแบบนี้เหมือนกันนะ อยากจะให้มันมีโต๊ะบาร์สักเล็กๆ แล้วก็โต๊ะที่เป็นคู่ใช่ป่ะล่ะ แล้วก็โซฟาแบบครอบครัว ดูดีดูดี เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เค้กแอปเปิลค่ะ โอเค มาเดี๋ยวกลับ เคลียร์โต๊ะค่ะ VIP มาอีกแล้วล่ะคะเนี่ย มาจ้า ไปครับผม ไม่รับเค้กนะคะ ได้ค่ะ มาแล้วจ้ะคุณผู้ชาย ส่วนนี้ก็จะได้วิวแบบน้ำพุค่ะ เห็นปะ น้ำพุกับสวนหย่อมอยู่ที่กลางแบบ กลางสวนสาธารณะอ่ะ ขอเรียกแบบนั้นละกันนะคะ เคลียร์โต๊ะ อุ๊ย เค้กหมดได้ยังไงกัน อย่างเยอะ ไหน KJ ขอเดินซิว่า มันหมดแล้วจริงๆใช่ไหมในการที่เราเปิดร้าน coffee shop เนี่ย มันมีจุดที่มีอะไร เพิ่มอีกไหม รอบๆบริเวณนี้ไม่มีนะคะทุกคน ด้านนอกก็น่าจะหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อย ด้านในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนอกจากปุ่มเหลือง ปุ่มเหลืองนี้เป็นการเติมเงิน เข้าไปนะคะ KJ จะไม่เติมเนาะ KJ จะเล่นแบบฟรีนะคะ ให้ทุกคนเห็น วิ KJ ว่า ร้านของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ว้าว สุดยอด ปรบมือให้ตัวเองจัง เราก็เดินทางมาถึงแบบ โอ้โห น่าจะ หลาย EP เหมือนกันนะคะ น่าจะ EP ที่ 8 นะ EP เนี้ย EP นี้น่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับการเปิดร้าน Coffee Shop ของ KJ นะคะทุกคน เดี๋ยวเราทำออเดอร์ให้ลูกค้าแป๊บ เคลียร์โต๊ะค่ะ ลูกค้าอยู่ชั้น2ใช่ไหม น่าจะใช่นะ เรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าค่ะ วิ มาเดี๋ยวเรามาเช็คอีกแป๊บหนึ่งผู้จัดการ คนงานอะเรามีคนงานพนักงานทำความสะอาด คนนึงนะคะแล้วก็เลเวลเขาสูงสุดแล้วคือเลเวลที่6แล้วก็บาริสต้านะคะมีอยู่3ท่านค่ะ แล้วก็เลเวลที่6เช่นกันนะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งเราก็ซื้อแบบเต็มอัตราแล้วมีครบทุกอย่างนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น1การเกิดใหม่2การเกิดใหม่3การเกิดใหม่อันนี้เราต้องตายนี่เลยเพื่อรีเซ็ตค่ะแล้วเราถึงจะได้มาแต่ KJ จะไม่เล่นนะคะณจุดตรงนั้นเนาะแล้วก็เครื่อง คั่วกาแฟนะคะทุกคนเราก็สูงสุดอยู่ที่พื้นที่จัดเก็บ85นะคะอัปเกรดสูงสุดแล้ว แล้วต่อไปก็เป็นเครื่องชงกาแฟนะคะก็อัปเกรดสูงสุดอยู่ที่เลเวลที่8ค่ะทั้ง3เครื่องเลยนะจ๊ะส่วนท็อปปิ้งก็ เลเวลที่5สูงสุดความจุพื้นที่ข้อมูลก็อยู่ที่200นะคะท็อปปิ้ง และอันสุดท้ายคือ ตู้เบเกอรี่นะคะทุกคนก็สูงสุดเช่นกันค่ะอยู่ที่เลเวลที่5ความจุพื้นที่เก็บ ข้อมูลก็อยู่ที่80ชิ้นนะจ๊ะ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้ว KJ ก็ต้อง ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่ติดตามตั้งแต่ EP ที่1ยัน EP นี้นะคะก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบในการทำซีรีส์เปิดร้าน Coffee Shop ของ KJ นะคะ สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะคะไปแล้วจ้า บ๊ายบาย